สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ วันนี้พี่พาพวกเรามาทำ part ที่ เจ็ด แบบ สอง บทความอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็น สอง บทความที่พี่จะให้เทคนิคไปเน้นๆนะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์ที่ออกข้อสอบมาบอกพวกเราด้วยนะคะ เรามาดูนะคะ ถ้าเราเจอโจทย์แบบ สอง บทความแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะพี่ก็จะให้พวกเรามาโฟกัสที่ตรงหัวเรื่องก่อนนะคะ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง หนึ่ง ให้เว็บเพจ สอง ให้อีเมลนะคะ เวลาหนูดูเว็บเพจเนี่ยให้ดูตรงนี้เลยว่าอ๋อมันเกี่ยวกับอะไรอ๋อเกี่ยวกับ our doctors นะคะเขาเปิดหน้าที่เป็น our doctors อยู่ จากนั้นค่ะอันนี้ก็คือคุณหมอของพวกเรานะคะ จากนั้นก็อ่านตัวหนาค่ะนี่นะคะ แล้วก็มีชื่อคนนะคะ มีชื่อตำแหน่งงานเขาชื่อคนชื่อตำแหน่งงาน แล้วที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือหมายเหตุ หมายเหตุออกทุกครั้งเลยค่ะนะคะ ได้เจอได้ทำข้อสอบตรงนี้แน่นอนนะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูอีเมล ถ้าเป็นอีเมลเนี่ยวิธีที่พี่จะให้พวกเราดูก็คือ หนึ่ง เราจะดูที่ subject ค่ะ ว่าหัวข้อคืออะไรคือ workload inquiry นะคะ ก็คือแบบว่า เอ้ย มีคำถามเกี่ยวกับการทำงานแบบ workload นะคะ ก็คืองานเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขียนให้ Borel นะคะจาก ไอโซล่านะคะ เวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านชื่อข้างหลังของเขานะคะ และทีนี้เราก็ดูนิดนึง โอเค มี สอง ย่อหน้านะนะคะ เขาเป็น Office Manager แบบนี้ปุ๊บนะคะ จากนั้นค่ะ เราต้องมาอ่านโจทย์เลยว่าโจทย์แต่ละข้อที่โจทย์ถามเนี่ยเขาถามอะไรเราบ้างนะคะ ข้อแรกเนี่ยโจทย์ถามว่าอะไรคือ purpose ของเว็บเพจนะคะ ก็คืออะไรคือวัตถุประสงค์นะคะของเว็บเพจ อันนี้เราก็อ่านที่อันที่หนึ่งนะคะ อ่านที่เว็บเพจ ต่อไปข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เขาถามว่าอะไรถูกต้องเกี่ยวกับ Center for Wellbeing Center for Wellbeing อยู่ตรงไหนเอ่ย Center for Wellbeing นะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในอันที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ อยู่ในอันที่หนึ่งเหมือนกัน ข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ เขาถามว่าตามที่อีเมลนะคะ เราต้องไปอ่านที่อีเมลนะ เขาถามว่า what is one duty that needs to be performed นะคะ ก็คือว่าเขาถามว่าอะไรคือหนึ่งในหน้าที่ที่จำเป็นที่จะต้องทำที่เขาต้องทำด้วยนะคะ ดังนั้นอันนี้อยู่ในอันที่สองนะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงอีเมลนะคะ ก็คืออันนี้อันที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ เขาพูดถึงอะไรอีกนะคะ ข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ โจทย์ถามว่าใครที่กำลังใครที่จะต้องไปทำงานต่างประเทศนะคะ working abroad ไปทำงานต่างประเทศ อันนี้เป็นชื่อคนเนาะ เราก็ต้องมาดูว่าคนที่ไปทำงานต่างประเทศ เดี๋ยวเราก็จะต้องอ่านตรงนี้ อันนี้ชื่อคนอยู่ตรงอันแรกนะคะ ส่วนงานก็น่าจะอยู่ในอันที่สองที่เขาถามนะคะ ก็ต้องอ่านควบคู่กันนะคะสำหรับข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ หนึ่ง และ สอง อ่านควบคู่กันเลย ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ โจทย์ถามว่าในอีเมลน่ะคำว่า covering ในย่อหน้าที่สองบรรทัดที่สองอ่ะน่าจะแปล ความหมายใกล้เคียงกับคำไหนนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องไปอยู่ในอันที่สองนะคะ covering covering คือคำที่อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ อยู่ตรงที่ย่อหน้าที่สองบรรทัดที่สองนะคะ covering นะคะ มาเดี๋ยวเราไปไล่อ่านกันเลยนะคะว่าวัตถุประสงค์คืออะไรนะคะ อะไรที่พูดถูกต้องเกี่ยวกับ Center Wellbeing แล้วพี่บอกเลยว่าข้อสอบเวลาถามแบบนี้นะ ข้อ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่นะ เวลาข้อที่หนึ่งเนี่ยก็มักจะอยู่ช่วงต้นต้นเรื่องนะคะ ข้อ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มักจะถามตรงนี้แน่นอนค่ะ ถามที่โน้ตนะคะ ถามที่เขาเรียกว่าหมายเหตุแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นอีเมลก็จะอยู่อีเมลถ้าเป็นข้อ ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็น่าจะอยู่ช่วงบนนะคะ ช่วงย่อหน้าแรก ส่วน ร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยก็น่าจะอยู่ย่อหน้าแรก หรือไม่ก็ย่อหน้าที่สอง แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ชื่อคนตรงนี้นะคะ เราต้องมาอ่านชื่อคนตรงนี้ทีหลังนะคะ ตรงข้อ ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ส่วนข้อ ร้อยแปดสิบ ก็อ่านเฉพาะในอีเมลนะคะ แล้วก็เอาคำลองดูซิว่าคำนั้นน่ะน่าจะแปลว่ายังไงนะคะอ่ะมาดูซิว่าวัตถุประสงค์ของเว็บเพจคืออะไร เราลองมาดูเลยค่ะ เขาบอกว่า meet the staff นะคะ ก็คือมารู้จักกับ staff ของพวกเราที่ Center for Wellbeing นะคะ ที่นี่ที่ South District นะคะ โอเค อ่ะทีนี้ค่ะ เขาก็พูดต่อว่าคนนี้เป็นอะไรเป็น specializing นะคะ คนที่ชื่อ S เนี่ย เป็นหมอเด็กนะคะอ่าเป็นหมอเกี่ยวกับโภชนาการเด็กนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับการแพ้อาหารนะคะ แล้วก็การส่งเสริมการมีนิสัยที่ดีนะคะในการกินให้กับเด็กๆนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาการเกี่ยวกับสุขภาพของเขานะคะ ต่อไปตัว ดับเบิลยู บี คนนี้เนี่ยเป็นแพทย์นะคะ เป็นแพทย์เหมือนกับแบบแพทย์เกี่ยวกับองค์รวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ เขาบอกว่าเขา expert เขามีความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมนะ ด้วยการมี specialization in nutrition ก็คือมีความเขาเรียกว่าความเฉพาะทางนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการนะคะ เกี่ยวกับยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคของการ relax ด้วย คนที่สามเนี่ยเขาพูดถึงว่าเขาเป็น physical therapy เขาน่าจะเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ โดยที่เขาโฟกัสไปที่เรื่อง balance ของกล้ามเนื้อนะคะ การ strengthening เทคนิคนะคะเทคนิคที่ทำให้มันแบบแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็มี reflexology นะคะอ่ะทีนี้แสดงว่าอันนี้เขาน่าจะพูดถึงเรื่องอะไร เขาเล่าเรื่องคุณหมออะไรต่างๆ นานาเนี่ย ข้อ A ค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมพฤติกรรมนะคะไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ อันที่สองก็คือประกาศคลินิกที่เปิดใหม่อันที่สามนะคะ อันที่สามก็คือไฮไลท์นะคะเกี่ยวกับ professional specialization นะคะก็คือเกี่ยวกับความพิเศษต่างๆนะคะของ professional ของพวกเขาตอบข้อ C ค่ะนะคะแล้วก็ข้อ D บอกว่าเพื่อที่จะ list นะคะความคาดหวังของเอองานนั้นนะคะว่างานนั้นน่ะเขาต้องการ ต้องการคนที่มีคุณสมบัติยังไงอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะคะ ต่อไป ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ อันไหนที่พูดถูกต้องเกี่ยวกับ Center for Wellbeing พี่บอกเลยว่าอยู่ในโน้ตหมายเหตุนะคะ เขาบอกว่าเพื่อที่จะทำการ appointment เพื่อที่จะทำการนัดหมายนะคะสำหรับมีคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับค่าค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็บริการเนี่ยให้ติดต่อไปที่คนนี้นะคะไอโซล่าก็คือคนที่เขียนอีเมลนี่เองนะคะ หรือโทรไปตรงนี้นะคะ การนัดหมายเนี่ยมีให้เฉพาะตอน Monday through Friday นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น เราตั้งหน้าตั้งตารอที่จะช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงว่ายังไง ข้อ A บอกว่า มัน train healthcare professional อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ B บอกว่ามี list ของ fee ด้วยแบบว่ามี list ของค่าใช้จ่ายบนเว็บไซต์ก็ไม่ได้พูดถึงค่ะ ข้อ C บอกว่าเขาไม่มีการทำงานแบบ full time staff นะคะ ไม่ไม่มีแบบพนักงาน full time ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ D บอกว่าเขาไม่ได้มี evening appointment นะคะ เขาไม่ให้ทำการนัดหมายในช่วงค่ำถูกต้องข้อ D เพราะเขาให้ถึงแค่ เก้าโมงถึงสี่โมงแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปข้อ ร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ อะไรที่เป็นหนึ่งใน duty นะคะ อะไรที่เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่จะต้องมีนะคะ มาเรามาดูกันเลยค่ะ อีเมลนะคะ เขาบอกว่าที่ South District นี่ที่สาขา South District เนี่ยนะคะ เขาคาดหวังเขาจำเป็นที่จะต้องมี part time physical therapist นะคะ ก็คือต้องมีนักกายภาพ part time ด้วยสำหรับประมาณ หก สัปดาห์นะคะ ในช่วงที่นะคะ six weeks at the start of June นะคะ ในช่วงเริ่มต้นของ June เลยนะคะ เพราะว่าช่างกายภาพบำบัดของเราเนี่ย คนที่ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยนะคะ เขาจะเขาจะลาในช่วงสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะไปคอร์สแบบว่าจะไปคอร์สต่างประเทศนะคะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะที่จะมีหนึ่งในหมายถึงนักกายภาพพาร์ทไทม์ของคุณเนี่ยที่ North District นะคะ Center สามารถนัดหมายได้นะคะที่สามารถแบบว่าเหมือนกับเข้ามาทำแทนได้ ซึ่งเราก็มีตารางให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า the individual เนี่ยนะคะใครก็ตามเนี่ยจะยังคงจำเป็นที่ต้อง available นะคะ for after hours telephone inquiry from our clients นะคะก็คือคนที่จะมาทำงานเนี่ยจะต้องว่างที่จะรับสายคำถามต่างๆจากลูกค้าหลังจากที่หมดชั่วโมงทำงานแล้วด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนั้นอะไรประมาณนี้เนาะเป็นเหมือนกันหมดทุกคนไหนข้อไหนคะที่บอกว่า เอ้ย อันไหนคือหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ ก็คือ answering client นะคะ ก็คือตอบคำถามทางโทรศัพท์ให้กับลูกค้าทาง telephone นั่นเอง ตอบข้อ C นะคะ ต่อไปค่ะ เขาถามว่าใครที่น่าจะไปทำงานต่างประเทศ คนที่ไปทำงานต่างประเทศเมื่อกี้เนี่ย เราเจอละที่ไปทำงานต่างประเทศเขาว่า overseas พอเจอ overseas ปุ๊บก็อ่านทั้งประโยคของเขา เขาบอกว่า our physical therapist นะคะ นี่ physical therapist คือใคร physical therapist ก็คือคุณแอนนานั่นเองนะคะ มาคุณแอนนา คุณแอนนาก็คือข้อ B นะคะ แอนนาค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะคำว่า covering น่าจะแปลว่าอะไร มา เรามาแปลกันค่ะ เขาบอกว่า กรุณาแชร์ข้อมูลนี้นะคะ ให้กับ therapist ให้กับนักกายภาพที่สาขาของคุณนะ ใครก็ตามที่รู้สึกสนใจนะคะ ใน covering นี้นะคะ ก็คือ these extra hours นะคะ ก็คือในที่เกี่ยวข้องหรือว่าที่จะมาแทนที่จะมาแทนเวลานี้นะคะ ควรจะติดต่อฉันโดยตรงที่นี่เลยนะคะ ก็คือให้เขาติดต่อเรามาโดยตรง แสดงว่าคำว่า covering น่าจะเป็นการทำแทนเนาะ การทำแทนคือคำว่า substituting ค่ะ แปลว่าการทดแทนนะคะ ข้อ B spreading ก็คือกระจายค่ะ ข้อ C traveling ก็คือเดินทาง ส่วนข้อ D นะคะ protecting from ก็คืออปกป้องจากแบบนี้นะคะ ป้องกันจากแบบนี้ โอเคค่ะ ชุดนี้เนี่ยน้องๆหลายๆ คนตอบถูกกันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่พี่อยากจะให้เน้นพวกเราในเรื่องนี้ก็คือว่าให้เราเนี่ยจินตนาการให้ออกว่าโจทย์แต่ละข้อนะคะ น่าจะอยู่ตรงไหนค่ะ ที่สำคัญของพี่ที่พี่อยากจะแนะนำก็คือว่า ข้อแรกมักจะอยู่ที่อันแรกเสมอ ข้อที่สองลงมามักจะเป็นเรื่องตัวโน้ต ตัวโน้ตหมายถึงหมายเหตุต่างๆ แล้วมันก็จะมีบางข้อนะคะที่เราจะต้องอ่านควบคู่กันนะคะ แล้วก็ย่อหน้าไหนที่ทำข้อสอบไปแล้วเขาก็มักจะไม่เอามาออกอีกนะคะ เป็นตามนี้ค่ะ ส่วนข้อที่เป็นคำศัพท์นะ ข้อที่ถามความหมายใกล้เคียง น้องๆต้องรู้ความหมายของประโยคนั้นว่าคำนี้น่าจะแปลว่าอะไรในประโยคนะคะ น้องๆถึงจะทำได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ เดี๋ยวเอาแบบฝึกหัดมาฝากกันอีกค่ะ